อรุณสวัสดิ์ครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเช้านี้เราจะเดินทางมาที่ Beitou นะฮะ เป็นสถานที่ที่มีบ่อน้ำพุร้อนเยอะแยะเลยนะฮะ ใกล้ๆกับเมือง taipei นะครับ ไม่ไกลมาก ก็พวกเราตั้งใจว่าจะขึ้นรถเมล์กันไปนะฮะกำลังเดินตามหาป้ายรถเมล์อยู่นะครับ ตอนนี้ โอเครถมาแล้วนะครับ ว้าว นี่หา นะครับผมใช้บัตรตัวนี้นะครับ Easy Card นะครับ ค่อนข้างสะดวกนะครับในการขึ้นรถไฟฟ้าหรือว่าขึ้นรถเมล์บ้านเขานะฮะเติมเงินไว้ในบัตรนะครับ หาซื้อได้ตามเซเว่นทั่วไปนะฮะ ตอนลงก็แตกทีนึงนะฮะ145นะฮะ ถ้าเราไม่มีบัตรตัวนี้นะฮะเราต้องจ่ายค่ารถโดยสารด้วยราคาที่พอดีนะครับ ไม่งั้นเนี่ยถ้าเราจ่ายเกินอ่ะเขาจะไม่คืนตังค์เรานะฮะไม่ทอนตังค์นะครับ เรามาถึงสถานีซีเหมินนะฮะก็ตอนนี้กำลังหารถ 218 นะครับ แนะนำให้เพื่อนๆเปิด Google นะครับ ดีสุดนะฮะ ค่อนข้างละเอียดเลยนะครับ แล้วก็ระหว่างที่เราอยู่บนรถเนี่ย เราก็สามารถที่จะ track ได้ด้วยว่าตอนนี้เราอยู่จุดไหนนะฮะ เราจะได้รู้ว่าโอเค ถึงแม้เราจะอ่านภาษาจีนไม่ออก แต่เราก็รู้ว่าเราต้องลงตรงไหนนะฮะ ใครเอามาวางทิ้งไว้ น้ำชานะครับ น้ำชาจริงหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> อาจจะไม่ใช่ มาแล้วนะครับ 218 นะฮะ จริงๆการไป Beitou เนี่ยไปได้หลายวิธีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถบัสหรือว่ารถไฟฟ้าใต้ดินนะฮะ แต่ว่าเหตุผลที่ผมเลือกมาบนรถบัสนะครับ เพราะว่า มันถูกนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเราได้ชมเมืองนะครับบนรถบัสเนี่ยซึ่งไม่เหมือนกับรถไฟใต้ดินนะฮะ เป็นเสน่ห์ของการเดินทางที่เราจะได้ดูเมืองรอบๆนะฮะ แล้วนะครับ โอเค ถึงแล้วนะครับ Beitou station นะฮะ วันนี้อากาศดีเลยนะครับเนี่ย แดดร้อน เหมาะกับการมาเที่ยวน้ำพุร้อนที่สุดเลยนะฮะ เมื่อกี้ที่นั่งมาประมาณ 40 นาทีนะครับ มาถึงตรงสถานี Beitou station นะฮะ แต่ว่ามันก็ยังไม่สุดนะครับ ต้องนั่งไปอีกประมาณ 10 นาทีนะฮะ ไปจนถึงไอ้ Beitou Museum นะครับ ก็ตอนนี้เดี๋ยวเรารอขึ้นสาย 25 กันนะครับ
5100。
เฉียว的
哎，小的哈。
อ่ะ
来，谢谢，来50，谢谢你。来，谢谢，竹签在旁边啊。
เป็นขนมไข่อย่างเงี้ยนะฮะ อร่อยดีครับ ไส้ครีม มาแล้วครับ S25
เอาใหม่เอามันเยอะมาก
จากตรงนี้นั่งไปประมาณ 10 นาทีนะฮะไปถึงพิพิธภัณฑ์ beitou นะครับ โอเคถึงแล้วนะครับ Thermal Valley นะฮะ ก็เดี๋ยวเราจะเดินไป Thermal Valley กันนะฮะจากตรงนี้ไปประมาณ5 นาทีนะครับไม่ไกลมากนะฮะแถวนี้นี่ก็ของกินเยอะแยะเลยนะฮะ ถูกพัฒนามาเยอะมากเลยนะครับหลังจากช่วงสงครามนะฮะ โอเคถึงแล้วนะครับ taipei Beitou Geothermal Valley นะฮะ อ๋อตรงนี้เขามีแช่มือกัน
เอาผ้าเข้า里面，把它让它变漂亮。
โอ้ ร้อนเหมือนกันนะเนี่ย ใช้ได้เลย บ้านเราแช่เท้านะครับแต่ที่นี่เขาแช่มือกันนะฮะ อุณหภูมิประมาณ40 42 องศา
ไม่ได้มั้ง
ร้อนกว่า
ไม่ได้ไม่เบากว่า
ไม่ได้หรอก
มากกว่านั้นเหรอ
42เราน่าจะร้อนจัด
42 เกินไปแล้วนี่ไม่ถึง
เราจะเห็นนะครับว่าน้ำพุร้อนที่นี่เป็นสีเขียวนะครับเป็นที่มาของชื่อน้ำพุร้อนหยกดีต่อภูมิคุ้มกันและรักษาผิวพรรณไปจนถึงกระดูกเลยนะฮะก็ตามตำนานที่เขาเล่ามานะครับว่าแต่ก่อนสมัยก่อนเนี่ยชนเผ่าออบอริจินเขาค้นพบน้ำพุร้อนที่นี่นะฮะทีนี้เนี่ยในช่วงสมัยนั้นน่ะเขาเชื่อกันว่ามีผีมีวิญญาณเนี่ยคอยมาหลอกหลอนพื้นที่นี้อยู่คนเผ่านี้เขาก็เลย ขอพรต่อแม่มดซึ่งเป็นแม่มดฝ่ายดีนะครับแม่มดเนี่ยก็เลยแปลงร่างกลายมาเป็นหมอกเพื่อปกคลุมภูเขา แล้วก็กลายมาเป็นน้ำพุร้อนที่ทำการรักษาแล้วก็ปกป้องผู้คนเผ่าออบอริจินนี้เอาไว้นะครับเป็นความเชื่อนะฮะว่าพอเราได้อาบน้ำพุร้อนตรงนี้แล้วเนี่ยก็เหมือนกับเราจะได้ชำระล้างพวกวิญญาณที่ไม่ดีออกจากร่างกายนะครับแล้วก็จะได้คำอวยพร blessing จากแม่มดนะฮะทางเดินตรงนี้นี่ก็ค่อนข้างโอเคนะครับเป็นทางเดินไม้นะฮะเดินรอบๆกับตัวบ่อน้ำพุร้อนนะฮะ อุณหภูมิน้ำในบ่อนี่สูงถึง90องศาเลยนะฮะเขียวสมชื่อกับบ่อมรกตจริงๆนะครับเนี่ย เขียวเขียว เน่ๆฮะ น้องขาสั่นน้ำลายยืดเลย สงสัยจะร้อน นี่ นี่จะมีขายไข่ออนเซ็นด้วยนะครับ แล้วก็พวกโอเด้งนะฮะ อ๋อนี่ ไข่ออนเซ็นเลยนะ ไต้หวันเขาดังเรื่องไข่จริงๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นไข่พะโล้ไข่น้ำพุร้อนนะฮะ ไข่ ผสมซอสอะไรแปลกๆขายอยู่เต็มไปหมดเลยนะฮะเดี๋ยวตอนนี้ผมจะพาไปที่บ่อน้ำร้อนรวมสาธารณะนะครับโอเคถึงแล้วนะครับอยู่ตรงนี้นะฮะ เขาจะมีค่าเข้าด้วยนะครับผมเห็นอยู่ นั่นนะฮะ60 หยวนนะครับ เขาจะมีบอกนะครับว่าชุดประเภทนี้ประเภทนี้ประเภทนี้นี่ห้ามนะฮะ ใส่ได้อ๋อจะเป็นแบบว่า ชุดว่ายน้ำแบบชุดว่ายน้ำนะแต่ว่าชุดว่ายน้ำแบบขาสั้นใส่ไม่ได้ ใช้ Easy Card ผ่านก็ได้นะครับตรงนี้ แต่เอา แต่ผมคงไม่ได้ลงนะเพราะว่าอากาศมันค่อนข้างร้อนนะฮะแล้วก็เดี๋ยวจะไม่มีเวลาไปดูที่สถานที่อื่นๆนะฮะ ก็คงจะแค่มาดูแบบเซิร์ฟๆแถวๆนี้พอนะฮะ ถึงแล้วนะครับ Beitou Museum นะฮะ Hot Spring Museum ตรงนี้เขาจะให้ถอดรองเท้าด้วยนะเนี่ย อ๋อต้องเอาไปเก็บไว้ข้างใน อาคารนี้ถูกสร้างโดยญี่ปุ่นนะครับตอนช่วงสมัยที่ญี่ปุ่นมายึดครองไต้หวันนะฮะเราก็เลยยังจะเห็นวัฒนธรรมของญี่ปุ่นหลงเหลืออยู่นะครับเช่นการต้องถอดรองเท้าก่อนเข้ามาในนี้แหละครับแล้วก็พอเข้ามานี้แล้วจะมีพวกนะครับเป็นเสื่อตาตามินะฮะ ชื่อดั้งเดิมที่ญี่ปุ่นสร้างไว้เนี่ยฮะ ชื่อว่าโฮคุโตะนะครับตอนหลังชื่อมาเปลี่ยนมาเป็น Beitou อาคารเนี้ยคือเขาตั้งใจสร้างขึ้นมาเพื่อจะเป็นโรงอาบน้ำนะครับชื่อว่าโฮคุโตะ Bath House นะฮะแต่ว่าหลังจากตอนสงครามโลกครั้งที่2นะครับก็ขาดการดูแลรักษานะครับทำให้อาคารแห่งนี้ก็ทรุดโทรมไปเยอะครับเพิ่งจะมาทำการซ่อมแซมใหม่แล้วก็กลับมาเปิดให้ใช้บริการอีกทีหนึ่งก็ตอนปี 1998 นะครับผู้คนเข้ามาชมได้นะครับเข้าฟรีนะครับนี่ก็เข้ามาฟรีนะครับ ตึกเนี่ยเป็นสไตล์แบบ ศิลปะวิกตอเรียนนะครับผสมกับอิฐแดงแล้วก็ไม้นะฮะเราก็จะเห็นนะครับก็จะมีเศษซากของวัฒนธรรมญี่ปุ่นหลงเหลือให้เห็นอยู่ ตามตึกตามอาคารนี้นะฮะ นี่แยกผู้หญิงเอ้ยผู้ชายผู้หญิง ห้ามคนสักลงแช่น้ำร้อนนะครับเดี๋ยวสีลอกสีที่มันแตกต่างกันของน้ำพุร้อนก็คือขึ้นอยู่กับปริมาณ pH ค่า pH ที่อยู่สีเขียวจะมีค่า pH ที่1ถึง2แล้วก็3 4ก็จะเป็นค่อยๆเป็นสีขาว แล้วก็สีแบบใสก็คือค่า pH 6ถึง7นะ ยิ่งมีความเป็นกรดมากก็จะยิ่งสีเขียวมากไอ้ที่เราเห็นบ่อไอ้ข้างนอกอ่ะบ่อมรกตก็คือมีความเป็นกรดเยอะ อาบน้ำล้างตัวก่อน ที่จะลงบ่อ สไตล์ญี่ปุ่นจริงๆนะเนี่ย ใช้ขันแบบญี่ปุ่นเลย ตักน้ำแล้วก็ราดตัวฟึบ แล้วเขาก็จะกินนมเมจิ อันนี้จะเป็นบ่อแยกสำหรับผู้หญิงนะฮะส่วนใหญ่ผู้หญิงกับเด็กเนี่ยก็จะมา แช่ในห้องแยกตรงนี้นะครับ มาชมวิวข้างนอกไปด้วย ชิลสุดๆ เอารองเท้าไปคืนกันนะครับ เบอร์177นะฮะ รอเจ๊คนนี้เขาอนุญาตก่อน177เจ๋งนะครับ อ๋อเจ๋งเป้ง ดูมือเลย
谢谢。啊，鞋子外面穿。
อ๋อใช่ใช่ใช่เสียลืมเลย ต้องถือไปนะ โอเค เรียบร้อยนะฮะ โอเคครับ ก็นั่นเป็นพิพิธภัณฑ์ Beitou Hot Spring Museum นะครับ อ๋อสุดยอดนะฮะ เราได้มาศึกษา ประวัติศาสตร์ของที่ Beitou แห่งนี้นะครับ มาดูเศษซากวัฒนธรรมของญี่ปุ่นด้วยนะฮะ ผมเชื่อว่า Beitou เนี่ยก็ไม่ได้มีแต่น้ำพุร้อนนะครับ ก็จะมีนะฮะธรรมชาติที่สวยงามและประวัติศาสตร์ที่เราสามารถที่จะเรียนรู้ได้อีกมากมายนะครับ แต่ว่าอาจจะอ่านไม่หมดนะฮะ ก็เดี๋ยวผมคงไปหาอะไรกินก่อนนะครับ ตอนนี้นะฮะ อากาศค่อนข้างร้อนเลยนะครับ คน มาเที่ยวกันเยอะแยะมากเลยนะฮะวันอาทิตย์นี้